ช่วงสนทนาพิรับขับข้าวของเราในวันนี้ค่ะก่อนหน้านี้เราได้มีการประชาสัมพันธ์เรื่องของการจัดแข่งขันรอบคัดเลือกจนสู่รอบชิงชนะเลิศวันนี้ค่ะเป็นนัดพิเศษเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเป็นทีมที่ได้คว้ารางวัล
อืม ใช่ค่ะ อืม
ชนะเลิศในครั้งนี้นะคะกับแชมป์ฟุตบอลยุวชนหาดทิพย์คัพครั้งที่เก้าค่ะซึ่งชมนาผู้ชนะก็เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็อยากเริ่มต้นแนะนำผู้ที่จะมารวมแชร์ประสบการณ์รวมถึงการบอกความสำเร็จของการจัดงานในครั้งนี้กันก่อนเริ่มต้นจากฟังของน้องดาเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ท่านแรกค่ะคุณประทีปแก้วประสิทธิ์ค่ะผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษสปอร์ตบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะนายนิโซเฟียนยูนุหัวหน้าผู้ฝึกสอนเอโรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยาจังหวัดปัตตานีค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้ปกครองของน้องเดี๋ยวจะให้แนะนำชื่อให้ได้รู้จักอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ
ส่วนข้างๆซัมโอค่ะวันนี้ยกกันมาทั้งทีมเลยนะคะเป็นนักเตะจากโรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยาจังหวัดปัตตานีซึ่งคว้าแชมป์ในครั้งนี้นั่นเองค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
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 นี่นะคะแล้วก็ต้องขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษากลางด้วยนะคะเพราะว่าน้องๆส่วนใหญ่ก็จะมีการสื่อสารภาษากลางแล้วก็ภาษามาลายูเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มต้นค่ะพี่ทิพย์ค่ะเป็นยังไงบ้างคะการจัดแข่งขันในครั้งนี้ภาพรวมเป็นยังไงแล้วการตอบรับเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม ใช่
ครับก็ ตื่นเต้น <laughs> ยังแบบเหนื่อยแต่ว่าไม่มีอาการที่ว่าแบบให้เห็นเลยครับเป็นความ
ค่ะ
ค่ะ
ภาคภูมิใจครับความสำเร็จของโครงการยุวชนหาดทิพย์ครับในครั้งนี้นะครับได้ผลตอบรับจาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง คณะภาครัฐและภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะทีมต่างๆที่ได้มาร่วมในครั้งนี้ในเก้าจังหวัดนะครับซึ่งซึ่งถือว่าเป็นการเป็นเป็นคำถามที่เยอะมากว่าทำไมโซนอันดามัน
อืม
ไม่ได้ไม่ได้มาในร่วมครั้งนี้นะครับก็เราบอกตั้งต้นแล้วนะครับว่าเป็นการนำร่องของเก้าจังหวัดชายแดนภาคภาคใต้นะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ซึ่งเพิ่มในฝั่งอ่าวไทยเข้ามา
ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งในปีหน้านะครับบอกได้เลยว่าทุกท่านนะครับ อ้าแขนรับเพราะว่าเราจัดสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจนะครับในโครงการนี้ที่
อืม
มีผู้ติดตามเยอะมากและก็คนให้ความสนใจมากเพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้ทัวร์นาเมนต์ ยู สิบสาม เนี่ย ไม่ไม่ค่อยมีสนามให้เด็กได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าหาดทิพย์เองเราเป็น บริษัทที่นำร่องแล้วก็อยากจะคว้าน้องๆเยาวชนทั้งหมดนะครับได้ได้มีโอกาสได้มีประสบการณ์นะครับตั้งแต่
ค่ะ
เล็กๆตั้งแต่รากหญ้าเลยนะครับเราถือว่าเป็นเป็นการสร้างเด็กให้มีอนาคตที่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นการตอบรับของทั้งผู้ปกครองทั้งอาจารย์นะฮะแล้วก็ทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมและก็สนับสนุนกับที่เราจัดในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
อืม ทีนี้ใน ใน แข่งขันกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เราก็ยกแชมป์มาถึงที่ด้วย อยากจะให้แนะนำแชมป์ปีนี้ค่ะ แล้วก็
ครับ
รางวัลที่น้องได้รับมาเชิญค่ะ
ครับแชมป์ในปีนี้ก็เนี่ยฮะหน้ากาก็เป็นเด็กบ้านๆนะครับบอกได้เลย <laughs> ไม่ได้เด็กเมืองหลวงเด็กบ้านๆของเราแต่ว่าความประทับใจของเขาคือชนะเลิศในครั้งนี้นะครับคือโรงเรียนเตรียมศึกษา
ค่ะ อืม ค่ะ
วิทยาจากจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งได้รับเงินรางวัลไป
ค่ะ
สามหมื่น บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ซึ่งท่านให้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 ถ้วยมานะถือว่าเป็นเป็นเกียรติกับโครงการของเรานะครับก็ถือว่าน้องๆได้ประสบความสำเร็จนะฮะซึ่งเราในการแข่งขันในครั้งนี้เราใช้กติกาสากลทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราไม่มีแบบเป็นยุวชนแล้วใช้กติกาดิบหย่อนยานถือว่าเราเราเป็นการปลูกฝังให้เด็กนะครับได้ได้ได้รู้กติกาและมารยาทของการเล่นฟุตบอลเพราะโตไปข้างหน้าเนี่ยอนาคตทุกคนอาจจะเป็นทีมชาตินะครับหรือว่าเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพซึ่งสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะ
อืม
ค่ะ
ครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นความภูมิใจของหาดทิพย์ที่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนในในส่วนนี้นะครับ
เหมือนเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ
ค่ะ
แล้วก็ในการต่อยอดสู่การเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพในอนาคตด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับหัวหน้าผู้ฝึกสอนขอหันมาพูดคุยกับข้างๆส้มโอบ้าง
ค่ะ
กับน้องมูฮัมหมัดฮาฟิดคนไหนคะยกมือเลยแอบคนนี้ คนนี้ได้ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ค่ะ
น้องมูฮัมหมัดฮาฟิดสมานมิตร เป็นผู้ทำประตูรอบชิงชนะเลิศใช่ไหมลูก เป็นยังไงบ้างคะการแข่งขันในครั้งนี้ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เล่นรายการหาดทิพย์ครับ ครั้งที่เก้านะครับ
อืม ตอนนั้นเราเตรียมตัวยังไงบ้างคะพอรู้เราจะเข้าแข่งขันในครั้งนี้
เตรียมตัวเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ครับ
จริงเหรอทำอะไรบ้างคะในหนึ่งสัปดาห์มันน้อยมากเลยนะลูก
โห
ขึ้นระบบครับ
ฮะ
ขึ้นระบบครับ
ขึ้นระบบคืออะไรคะเป็นยังไงคะไหนลองอธิบาย
เล่าเล่าเล่าให้พี่ฟังหน่อย
พี่ไม่ได้เล่นฟุตบอลไงเชื่อแน่ว่าหลายคนอาจจะไม่เล่นฟุตบอลด้วยคำว่าขึ้นระบบเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ใช่
ขึ้นเกมเล่นขึ้นเกมเล่นทีมครับ
ขึ้นเกมเล่นทีมเออืเป็นแบบเป็นศัพท์ของเขาไง
อ ม ก็คือฝึกฝึกหนักไง
ใช
ฝึกหนัก่ในหนึ่งสัปดาห์นี้ก็คือเต็มที่เลยอืม
ถูกต้องตัวเองได้รับรางวัลอะไรนะย้ำอีกทีหนึ่งรางวัลอะไรนะคะผู้ทำประตูรอบชิงชนะเลิศ
ผู้ทำประตูรอบชิงชนะเลิศครับ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนที่ทำประตู
อืม
ดีใจนะ
ดีใจเหรอไม่ตื่นเต้นเลยเหรอตื่นเต้นไหมแล้วตอนนั้นคือเราเราเหมือนกับให้กำลังใจตัวเองไงบ้างระหว่างที่เราจะเตะเข้าประตูเนี่ยเป็นยังไงบ้างกดดันไหมหรือว่าคิดว่าต้องทำให้ได้ไหมหรือยังไงคะ
กดดันกดดันมากครับ
อืมแต่พอทำได้แล้วรู้สึกยังไง
ดีใจและตื่นเต้นครับ
ไม่
นี่ตอนนั้น
ตื่นเต้นและดีใจแหละ
ตอนนั้นทำท่ายังไงคะทำให้ดูหน่อย
พอประตู
<laughs> เขาจะมีท่ากันด้วยใช่ไหม
พอลูกฟุตบอลเข้าประตูปุ๊บทั้งทีมทำยังไง เฮ่ไหม เย่ไหม เออ เช้า เช้าอยู่แหละกำลังเช้าอยู่
เนาะ ใช่
<laughs> อีกคน อีกคน ขออีกคนน้องมุกมิน
ค่ะ
คนไหนคะ น้องมุกมิน อ่า น้องมุกมิน เบอร์เจ็ดใช่ไหม ได้ข่าวว่าเป็นดาวซันโวด้วย
ครับ
อ
ครับ
นี่ไม่ธรรมดานะคะ
ืม
ต้นทุนกีฬาที่ไม่อำนวยตัวเองเนี่ย คิดว่ามีความกดดันมากน้อยแค่ไหนกับการแข่งขันในครั้งนี้
ก็มีความกดดันครับ
เอาไมค์เอาไมค์พูดที่ปากเลยค่ะ อ่า
ก็มีความกดดันครับ
อืม
อืม
ที่เราต้องเจอคู่แข่งที่แข็งและเก่ง
อืม
อืม
ๆครับ
อ่ะ
เราเราพอเรารู้แบบเนี้ยเราสร้างกำลังใจให้ตัวเองยังไงเพื่อที่จะให้เรารวมถึงเพื่อนๆในทีมเนี่ยสู้แล้วก็ได้ชัยชนะมาในครั้งนี้
ก็ต้องปลุกเพื่อนๆให้ฮึดสู้อีกครั้ง
อืม
อืม
เราต้องทำเพื่อทีมเพื่อจังหวัดของเราครับ
เออ ตัวเองมีนักเตะในดวงใจไหม เป็นใครอะคะ
มีครับ
ใครเอ่ย
โรนัลโดครับ
ว้า
นี่โรนัลโด แล้วอย่าง
ว
อย่างน้องมุกปินเนี่ย คือจะบอกคุณผู้ชมว่าเห็นในจอเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดเจนน้องเขาตัวเล็กมาก
อืม
แต่จิ๋วแต่แจ๋วนะ
ใช่นี่ไง
ไม่ธรรมดา
ได้ตำแหน่งดาวซันโวมาเลยเห็นไหมล่ะ <chuckles>
นี่รู้สึกยังไงบ้างคะกับดาวซันโวที่เขาให้ชื่อนี้มา
อืม
แล้วก็ได้รางวัลนี้มา
ก็ดีใจครับ ตื่นเต้น
อืม
เพราะว่าไม่เคยได้ครับ
อืม คิดว่าหลังจากนี้ความฝันอันสูงสุดในวงการกีฬาฟุตบอล เราวางไว้เป้าหมายกับตัวเองไว้ยังไงบ้างคะ
ก็อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ
นี่
อืม
เชื่อแน่ว่าวันนี้เป็นการปูพื้นฐานน้องน่าจะได้ไปถึงแน่นอน
ใช่
นะ อีกคนนะพี่ด้านะ
ค่ะ
น้องนิอัฟนันคนไหนคะ นี
อื่
นะคะนั่งเรียงกันเลย
ม
เป็นยังไงบ้างคะ การแข่งขันในครั้งนี้ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเตะในรายการเยาวชนหาดทิพย์ครับ
ค่ะ นี่ของน้องนิอัฟนันเนี่ยได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมด้วย รู้สึกยังไงกับรางวัลนี้บ้างคะ
รู้สึกดีใจและตื่นเต้นครับ
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
อืม
เพราะอะไรคะ
เพราะไม่เคยได้ครับ
<laughs> ไม่เคยได้ด้วย เอาตบมือเลย
ตบมือตบมือ
เพราะว่าเป็นรางวัลแรกของน้องด้วยเออ
อ
ไม่ธรรืมดานะ
ม
แล้วทีนี้ เอ่อ การที่กว่าเราจะไปถึงคำว่านักเตะยอดเยี่ยมเนี่ย เราผ่านอะไรมาบ้างคะ เราฝึกซ้อมอย่างหนักแค่ไหน อืม
ก็พยายามครับ ฝึกซ้อมอย่างหนักครับ
อะไรคิดว่าเป็นจุดเด่นของตัวเองที่ทำให้เราเนี่ยได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม
ค่ะ
คิดว่าอะไร ลีลาการเตะหรือว่าการส่งบอลหรือว่าอะไรคะ
การแทงบอลครับ
จริงเหรอ เป็นยังไงคะ เป็นยังไงอะ อยากรู้ มันยังไงเอ่ย มัน มันต้องวางแผนยังไง สายตาเราต้องแบบไหน เราต้องรับต้องส่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย ต้องถึงขั้นนั้นไหม
ต้องถึงครับ
โอ้ <laughs> น้องบอกว่าพูดไม่เก่งพี่ส้มโอแต่ว่าถ้าเจอที่สนามเนี่ยเจอแน่
<laughs> ใช่โอ้ อืม
โดนแน่พี่ส้มโอรับไม่ทันหรอก
ทีนี้มาทางฝั่งของครูกันบ้างค่ะนายนิโซเฟียนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าครูผู้ฝึกสอนน้องๆนะคะ
อืม ค่ะ
จุดแข็งของน้องๆกลุ่มนี้ค่ะกับความตั้งใจที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์โดยเฉพาะในแมตช์ใหญ่ๆที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็เด็กมีความสามัคคีครับแล้วก็เล่นเป็นทีมเวิร์ก
อืม
อืม
เด็กๆชุดนี้ส่วนส่วนมากจะเป็น เด็กบ้านๆแบบว่าใจใจเขาสู้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต้องการที่จะอยากเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตครับ
อืม คิดว่ากำลังใจสำคัญของเด็กๆในครั้งนี้กับการแข่งขันนี่คืออะไรอะคะ
กำลังใจสำคัญผมคิดว่าผู้ปกครองกองเชียร์มากันเยอะครับทีมนี้มากันเยอะ
อืม ค่ะ
อืม
ครูคิดว่ากับโครงการนี้ค่ะ ยุวชนหาดทิพย์คัพครั้งที่ เก้า กับการที่น้องๆได้รับโอกาสเนี่ย โดยเฉพาะน้องๆซึ่งอยู่ในพื้นที่ชายแดนใต้ คิดว่าเป็นโอกาสที่ดียังไงบ้างคะ
อืม
เป็นโอกาสที่ดีมากครับผมผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่าเป็นรายการใหญ่มากครับ
อืม ค่ะ
ผมต้องขอบคุณบริษัทหาดทิพย์ครับที่จัดรายการดีๆแบบนี้ครับผม
ค่ะคุณครูค่ะ
อืม
เอาจริงๆคือนักฟุตบอลแต่ละคนน้องๆเนี่ยก็เป็นเด็กๆเยาวชนเนาะ การจะจับปูใส่กระด้งมาอยู่ร่วมกันเนี่ย คุณครูขาเป็นยังไงคะ เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
เอ่อมันมันยากหน่อยครับเพราะว่าเด็กที่มาก็พื้นฐานยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ผมใช้เวลาสามเดือนในการฝึกพื้นฐานอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เพิ่งจะทำความเข้าใจเกมก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนแข่งขันในการนี้ครับ
ค่ะ
อา
เอ่อ อย่าง อย่างในทีมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นช่วงอายุประมาณเท่าไหร่แล้วอยู่ระดับชั้นไหนกันบ้างคะ
อยู่ชั้นมหนึ่งกันทุกคนครับ
อื
มหนึ่งหมดเ
ม
อายุประมาณสิบสอง
ลย
สิบสามครับ
อ๋อ
ค่ะ คุณครูคะทราบว่าที่โรงเรียนเนี่ยเรียกว่าเรามีการเปิดห้องพิเศษให้กับนักเรียนที่มีใจรักในด้านนี้ก็คือด้านกีฬา แต่ว่าที่โรงเรียนเนี่ยเราไม่มีเรียกว่าไม่มีสนามไม่มีสนามบอล
อืม
แล้วเราใช้พื้นที่ไหนสถานที่ไหนในการฝึกซ้อมให้น้องๆคะ
ใช้สนามหมู่บ้าน
อืม
ใกล้ๆกับโรงเรียนครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศการฝึกซ้อม
การฝึกซ้อมก็บรรยากาศก็โอเคครับเพราะว่ามีผู้ปกครองมาช่วย
อืม
support ข้างหลัง
อืม
อื
น้องๆแบ่งเวลายังไงในการมาฝึกซ้อมคะ
ม เพราะว่าต้องเรียนด้วย
ก็หลังหลังเลิกเรียนครับหลังเลิกเรียน
อืม
ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะในการฝึกซ้อม
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงต่อวันครับ
อืมแล้วคุณครูเลือกยังไงคะแต่ละคนว่าควรจะอยู่ตำแหน่งไหนเป็นยังไง
สองชั่วโมงต่อวัน
ส่วนใหญ่ก็จับมาทำตำแหน่งใหม่ครับของแต่ละคนครับ
จริงเหรอ
อืมก็คือต้องวางแผนกันใหม่
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าเด็กไม่เคยเล่นบอลสิบเอ็ดคนมาก่อน
อืม อืมค่ะ
ครับ
อืม เพราะมันเป็นทีมที่หลายคนด้วย
ค่ะกับการแข่งขันในครั้งนี้เรียกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของน้องๆด้วยคุณครูมีความกดดันมากน้อยขนาดไหนในการฝึกซ้อมให้เขา
ครับผม ถามความกดดันผมพยายามปล่อยให้เด็กฟรีครับ
ค่ะ
อืม
ปล่อยให้เขา ฟรีที่สุดก็คือว่าพยายามไม่กดดันเขา
อืม ๆๆ
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในลิสต์ทีมเต็งๆที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ครับ
อืม
อืม
ก็พยายามให้เขาคลายให้มากที่สุดครับ
รีแลกซ์ ค่ะ
ย้อนไปก่อนที่เรากรอกใบสมัครพาน้องๆเข้ามาเลยตอนนั้นคุณครูวางเป้าหมายสูงสุดของการนำน้องๆเข้าทีมในการแข่งขันนี้ยังไงบ้างคะ
ผมวางเป้าหมายก็คือว่ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดครับ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่มาถึงคว้าชัยชนะเลยนะคะ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างคะที่มันเกินเป้าหมายไปมากเลยแล้วเด็กๆก็ทำได้ดีมากด้วย
อืม
ผมก็รู้สึกดีใจครับ
อืม
ว่าเด็กมีความตั้งใจมากครับ เด็กมีความตั้งใจมาก ตอนแรกผมคิดว่าจะสู้ทีมอื่นได้หรือเปล่า เพราะว่าเราเป็นทีมเล็กๆโรงเรียน
อืม ค่ะ
อืม
เล็กๆ แล้วก็เป็นตัวแทนจังหวัดครั้งแรกด้วย
อืม
แล้วก็พอแข่งแมตช์แรก
ค่ะ
แมตช์ที่สอง ผมคิดว่าน่าจะสู้หลายๆทีมได้ครับผมมองว่า
นี
ค่ะนี่วันนี้
ครับ
่
น้อง ๆ ก็คว้าแชมป์มาให้ชื่นใจแล้ว อยากจะบอกอะไรน้อง ๆ บ้างคะ?
ก็พัฒนาต่อไปครับ เพราะว่าความฝันของเขาคือนักกีฬาอาชีพ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็พยายามจะดันให้ไกลที่สุดครับ
อืมวางแผนไว้ไหมคะว่าหลังจากนี้การปูพื้นฐานหรือว่าการฝึกซ้อมให้น้องๆหลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อคะ
อืม
ก็ต้องเข้มข้นกว่าเดิม
อืม
นิดนึง แล้วก็สิ่งสำคัญก็ผมต้องกลับไปฝึกเบสิกใหม่
อืม
อืม
ก็คือว่ามันเป็นช่วงวัยที่ควรได้รับเบสิก
เพิ่มเติม
อืม
ใช่ครับ มากกว่าการแข่งขัน
อืม ๆ ๆ
การแข่งขันเปรียบเสมือนสนามในการฝึกซ้อมให้กับน้องๆหลังจากนี้ก็ต้องไปเตรียมตัวเพิ่มขึ้นเพื่อจะยก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ระดับการแข่งขันให้มันดูเข้มข้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้เป็นในในส่วนของครูฝึกสอนนะคะทีนี้ผู้ปกครองบ้างวันนี้ผู้ปกครองมาด้วยทราบว่าไปดูทุกแมตช์ตามไปดูทุกสนามเลยเดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ ก็ชื่อนางสาวรุสนานียูโซค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายมุกมินยูโซค่ะ
ค่ะ ค่ะมะมะอยู่ที่ไหนคะ
น่ะ คน ค่ะ
อยู่ปัตตานีค่ะ
อยู่ปัตตานีเลยเป็นผู้ปกครองของนักฟุตบอลคนไหนเอ่ย
ค่ะ เด็กชายมุกมินยูโซค่ะ
คนไหนคะน
นี่ ดาวซัลโวของเรานั่นเอง
ี่ ใช่ คุณแม่เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยค่ะว่าตั้งแต่ตอนฝึกซ้อมเลยพอลูกไปเริ่มฝึกซ้อมเนี่ยตอนนั้นคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็ตั้งแต่ตอนฝึกซ้อมก็เหมือนที่อาจารย์ได้เกริ่นไปนะคะ ก็คือสนามการซ้อมของเด็กๆเนี่ยเขาไม่ได้มีอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ก็ต้องออกไปนอกพื้นที่โรงเรียนนะคะ ก็โชคดีตรงที่ว่าอาจารย์เขารู้จักกับทางชุมชน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ไปขอสนามนะคะ
อืม ค่ะ
ถึงจะเป็นสนามที่ไม่ได้มีความพร้อม แต่ก็สามารถที่จะไปฝึกฝึกซ้อมได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆเองเขาก็ไม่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 เกี่ยงในการฝึกซ้อมด้วยค่ะ
อืม อืม
คือแม้ว่าสนามจะไม่ได้ว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความพร้อมของสนามไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เด็กๆก็มีความมุ่งมั่น แล้วก็ยอมที่จะฝึกฝน ฝึกซ้อมเพื่อเพื่อที่จะให้ได้ประสบการณ์ แล้วก็สามารถสามารถสามารถเก็บเกี่ยวความ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะที่ที่อาจารย์สอนให้ได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะคุณแม่คิดไหมคะว่าอยู่ๆเราก็ได้เห็นลูกอยู่ในสนามฟุตบอล
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้น
ที่ผ่าน ที่ผ่านมาเราสนับสนุนน้องยังไงบ้าง
อืม
ก็สนับสนุนทุกอย่างค่ะก็คือเหมือนว่าลูกบอกว่าอยากอยากเรียนอยากจะไปตรงนี้เราก็พร้อมที่จะพาไปค่ะไม่ว่าจะเป็นสนามไหนก็ตามระยะทางไกลแค่ไหนคุณแม่และครอบครัวแล้วก็ผู้ปกครองท่านอื่นๆก็พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
support ค่ะ
อืมน่ารักมาก
ใช่ เพราะว่าวันนี้นะคะ ผู้ปกครองคุณรสนานีคือหนึ่งท่าน แต่จริงๆแล้ววันนี้มีผู้ปกครองท่านอื่นๆ มาให้กำลังใจน้องๆด้วย
ๆค่ะ
แล้วก็เป็นไม่ใช่พี่รสนานีคนเดียวคนอื่นๆก็เป็นคนที่ไปให้กำลังใจน้องๆถึงสนามด้วยเช่นเดียวกันนี่นะคะโบกมือเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่นี
อืม ค่ะ อืม ทักทายได้ค่ะ <chuckles>
่ วันนี้ได้ออกทีวีทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าทั้งหมดเหล่านี้ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญของน้องๆในการแข่งขันที่นำมาสู่การคว้าชัยในวันนี้ได้ด้วย
ค่ะ อืม
อีกหนึ่งท่านมาแล้วค่ะสดๆร้อนๆนะคือคุณนิชัมริจูอีเป็นผู้จัดการทีม
ค่ะ ค่ะ อืม
A นะคะ จะได้มาบอกรายละเอียดเพิ่มเติม
ค่ะ
ความเข้มข้นของการฝึกซ้อมเพิ่มเติมแต่ก่อนอื่น หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าโรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยาปัตตานีเนี่ยเป็นโรงเรียนประเภทไหนแล้วความเป็นอยู่ของนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นยังไงคะ
ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีครับทางรายการนะครับ
ค่ะ
บี ที songkhla นะครับก่อนอื่นนะครับผมในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมนะครับและก็เป็นส่วนหนึ่งในส่วนของฝ่ายบริหารโรงเรียนด้วยวันนี้ก็มีท่านผู้อำนวยการก็มาด้วย
ค่ะ
ว้าว
อืม
นะครับซึ่งเป็นภรรยา
ค่ะ
นะครับไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ
นี่
เริ่มแรกเลยนะครับว่าเราโรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม นะครับโรงเรียนเอกชนศาสนาอิสลามเป็น
อืม ค่ะ
ค่ะ
เรียนสามัญควบคู่กับศาสนา
อืม
อืม
ทีนี้ ในการจัดการศึกษาปัจจุบันเนี่ยทางโรงเรียนเองฝ่ายบริหารเองก็พยายามที่จะตอบโจทย์ให้กับผู้เรียนให้ได้ผลสัมฤทธิ์ที่ดีที่สุดให้
ค่ะ
ค่ะ
มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะ ยุคการศึกษาใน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 ทศวรรษที่ สิบเอ็ดเนี่ยพยายามทำอย่างไรก็ได้ที่อยากจะเค้นความสามารถ ที่มีในตัวร่างกายเด็กนักเรียนเนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวที่เราจะกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ให้มากที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการรีเสิร์ชนะครับเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเรามองว่าเด็กทุกคนนะฮะ เราต้องเข้าใจหลักเกณฑ์ก่อนนะครับว่า เด็กทุกคนมีมีมีศักยภาพ
อืม
อืม
และก็มีคุณค่าในตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะทำอย่างไรที่สถานศึกษาที่จะเอาคุณค่าเค้นศักยภาพตัวนี้เนี่ยให้เขาได้ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
อืม
อืม
นะครับหนึ่งในนั้นคือเรามองว่าเขามีพรสวรรค์เรื่องของกีฬา
ค่ะ
นะครับทางโรงเรียนก็เปิด ห้องเรียนเป็นหลักสูตรของกีฬาซึ่งห้องนี้เราเรียกว่า
อืม
ไอ เอช พี
ไอ เอช พี
ม
นะครับ ไอ เอช พี มาจากคำว่า Islamic Sport Program
ค่ะ
อืม
สิ่งที่เราก็ใช้คำว่าตัว I ข้างนำหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราทำอย่างไรจะให้ศาสนานำการกีฬา
อืม
ดีมาก
หมายความว่าเด็กต้องแสดงออกในทางสนามที่ดีเลิศแล้วในเรื่องของกิริยามารยาทในความเป็นอยู่ในสังคม
อืม
เด็กต้อง
อืม
ดีด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เด็กต้องให้เกียรติผู้ใหญ่
อืม
เด็กต้องมีจรรยามารยาทที่งาม
ค่ะ
นี่คือโจทย์ที่เราตั้งไว้คำว่า ไอ เอช พี
อืม
นะครับและก็เปิดหลักสูตรนี้ขึ้นมานะซึ่งปีนี้ก็จะเข้าย่างปีที่สิบแล้ว
ค่ะ
นะเราพยายามและก็หลักสูตรนี้เราจะเราก็ไม่ไม่ได้ว่าไม่ไม่เผยแพร่คนอื่นเรา
อืม
อืม
ค่ะ
พยายามนะหนึ่งในนั้นคือเราเราพยายามเผยแพร่
ค่ะ
โรงเรียนไหนต้องการอะไรแล้วก็ให้
ค่ะ
คือไม่ได้ไม่ได้ว่าต้องเก็บเป็นของตัวเองไม่ใช่
อืม
ถือว่าเป็นการปูพื้นฐานที่ดี
ค่ะ
เป็นการปูพื้นฐานนะครับ
มากเลยเพราะว่าการเรียนการสอนควบคู่กับหลักของศาสนา
สอน กับ
เพราะว่าน้องๆเองก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับผม เป็นที่
เวลาใกล้หมดแล้วค่ะผู้จัดการ
อ่าครับ
ความรู้สึก
อืม
วินาทีที่ประกาศชื่อได้รับแชมป์ในครั้งนี้ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นคือมีความรู้สึกตั้งแต่ที่นำหนึ่งศูนย์แล้วอยากจะออกจากสนาม
เพราะอะไรคะ
เพราะอยู่ไม่ได้แล้ว
<chuckles>
เดี๋ยวซึมเดี๋ยวต้องอะไรนี่คือ
อยู่ไม่ติดแล้ว <chuckles>
มีความรู้สึกเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาคือกระสับกระส่ายแล้ว
กระสับกระส่ายแล้วนะตอนนั้น อืม
ค่ะ
นะฮะก็คือพยายามว่าเมื่อไรเวลาจะหมดสักทีหนึ่ง
<chuckles>
เพราะว่านำแล้วตอนนั้น
เดินช้าเหลือเกิน <chuckles>
มีความรู้สึกหลังจากที่เสียงนกหวีดเมื่อไหร่นี่คือพูดไม่ออกครับ
อื
อื
ม
ม
คือเห็นผู้ปกครองนะครับเห็นนักเรียนเห็นกองเชียร์เขามีความสุข
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นั่นคือความสุขของผู้จัดการทีม
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนที่เข้าใจนะครับโดยเฉพาะทีมงานผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยเข้มแข็งมากครับนี่คือเป็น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 เบื้องหลังที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงเลยนะฮะ
ค่ะ
คือเราทำงานร่วมกันเป็นทีมอยากจะบอกว่า ที เอส เอฟ ซี
อืม
ที่ผมตั้งไว้เนี่ยเตรียง Academy Football Club มีความหมาย
ค่ะ
นะครับขอปิดท้ายว่าคำว่า T ก็คือเอ่อ thinking ในเรื่องของการคิด
ความคิด
ค่ะ
เด็กต้องรู้จักคิด
อืม
ค่ะ
นะครับ
เขารู้จักวางแผนและเขารู้จักคิดด้วย
ต้องวางแผนต้องคิดต้องแก้ปัญหาคือทั้งทั้งหมดเนี่ยนี่คำว่า T ก็คือเตรียม
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อืมก็
S study เด็กต้องเรียนรู้ต้องเกิดการเรียนทั้งเรียนภายในแล้วก็กีฬา
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ และเหนือสิ่งอื่น
ค่ะ
อ่า
ใดก็คือเรื่องของเหนือชัยชนะคือมิตรภาพ
ในชัยชนะคือมิตรภาพใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับและก็คำว่า F ที เอส เอฟ ซี คือ Family นี่คือความเป็น
อืม
Family ครอบครัว
ครอบครัว
ใช่
เดียวกันนะครับและก็
ค่ะ
C ตัวสุดท้ายก็คือคืออะไรครับนักกีฬา ทีเอเอฟ
C อะไรคะ
ซีต้องตอบให้ได้นะ
คำว่า C คืออะไรลูก
นะฮะ
อ่ะตอบเร็ว ได้ยินเสียงอยู่ เอาไมค์ให้เพื่อนเร็ว อ่ะ
คือทั้งหมดมีความหมายนะ
C คือ
ค่ะๆ
ครับมีความหมายในตัวของมันอยู่แล้ว ที เอส เอฟ
ค่ะ
ซี ก็ก็ฝากทีมนี้นะครับ
อืม
ตลอดไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวปิดท้าย
ทีนี้เรามาปิดท้ายกันที่พี่ประทีปค่ะ กับ อ่า หาดทิพย์กับการเปิดพื้นที่ให้กับน้องๆชายแดนใต้ได้มีโอกาสกับในด้านนี้ เราจะขับเคลื่อนน้องๆยังไงต่อไปบ้างคะ
ครับก็ ก่อนอื่นต้องต้องเกริ่นถึงอดีตกรรมการผู้จัดการก่อนนะคือร้อยตรีไพโรจน์รัตนกุลที่ได้มีดำริขึ้น เหมือนกับให้น้องๆเยาวชนเริ่มต้นเลยครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสได้เปิดความสามารถซึ่งเชื่อได้มั่นว่าน้องๆก็มีมีความสามารถแต่ไม่มีโอกาสซึ่งซึ่งท่านกรรมการผู้จัดการของเราอดีตนะครับคุณร้อยตรีไพโรจน์รัตนกุลได้เห็นถึงจุดนี้ซึ่งพวกเองก็ได้ลงไปนำเอาฟุตบอลจัดฟุตบอลยุวชนหาดทิพย์ชายแดนภาคใต้ขึ้นมานะครับเป็นนำร่องนะครับต่อสามจังหวัดซึ่งหลังจากนั้นเราก็ขยายเป็นห้าจังหวัดเพื่อวัตถุประสงค์ให้น้องๆเนี่ยครับมีเพื่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มีเพื่อนมีอะไรต่างๆมีทุกอย่างในขยายวงกว้างขึ้นมาฮะจนล่าสุดเราขยายเป็นนำร่องเป็นเก้าจังหวัด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเชื่อได้ว่าน้องๆเนี่ยมีเพื่อนทั้งเก้าจังหวัดซึ่งถามว่าในหกร้อยกว่าคนที่มาแข่งขันเนี่ยเป็นเพื่อนกันหมดเนี่ยคือเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆได้มีประสบการณ์ได้มีอะไรที่นอกเหนือจากที่อยู่ที่โรงเรียนและในเขตพื้นที่แล้วยังมีอะไรที่มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆกันนะครับทั้งไทยมุสลิมและมุสลิมนะครับได้มี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ความรู้จากการเป็นเพื่อนการอยู่ด้วยกันการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่หาดทิพย์ของเราเนี่ยได้ได้ได้บุกเบิกและก็มีความตั้งใจใน
อืม
ค่ะถือว่า
จุดนี้มากขึ้นครับ
ปิดฉากลงอย่างสวยงามเลยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลยุวชนหาดทิพย์ครับครั้งที่ เก้า ในครั้งนี้ต้องรอติดตามซีซั่นต่อไป
ค่ะ อืม
ว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อเดี๋ยวช่วงท้ายขอ สอง วินาทีก่อนลงแข่งน้องๆพูดพร้อมกันว่ายังไงคะพูดพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งสองสามเตรียมศึก
หนึ่งสองสามเตรียมศึก
นี
นี่่